โอเค
สวัสดีค่ะบจกภูมิเจริญวังสามหมอสำนักงานใหญ่ค่ะมื้อนี้เราจะมี ส่งมอบรถ2คันค่ะ ของลูกค้าอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรนะคะเนาะ ส่งมอบรถอำเภอศรีธาตุนะคะ มาเบิ่งภายในรอบคันเลยนะคะ สภาพรถพร้อมปล่อยนะคะ ของวันนี้ค่ะ ของเขาจะเก็บรายละเอียดของลูกค้าเรียบร้อยนะคะ
เอาเลยหนึ่ง
มาเบิ่งอีกคันหนึ่งนะคะของมาสด้าสีแดงนะคะมาสด้า2ค่ะ สภาพก่อน ด้านหลังนะคะ สภาพก่อนปล่อยสวยงามนะคะลูกค้า
หมดมึงยังไปแดกหน้าร้านปิดเหมือนหน้าแต่มึงเหมือนไทยลิดูซิจะอ้างอะไรอีก
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ รักมันทุกวันแต่ดันเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่คืนน้ำตาแต่มันไม่รักอะไรคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วไว้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วฉันแล้วเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
หวังว่าเกินดื่มแรงพอ
ครับ
สวัสดีค่ะบจกภูมิเจริญวังสามหมอค่ะมื้อนี้จะมาถามความรู้สึกลูกค้าออกรถพร้อมกัน2คันค่ะแม่เอกสารยุ่งยากบ่
บ่จ้า
เอกสารบ่ยุ่งยากเนาะแล้วก็ รับรถแล้วก็เรื่องการอนุมัติอิหยังไวบ่แม่
ไว้จ้า
เอกสารวุ่นวายบ่ค่ะ
บ่จ้า
พอใจบ่ค่ะแม่2คันที่เฮารับรถไป งามบ่ถูกใจบ่
งามจ้าถึกใจจ้า
<laughs> เรื่องการบริการของภูมิเจริญเป็นจังไดแม่เว้าความรู้สึกให้ฟังแหน่จ้ะ
จ้าดีมากเยี่ยมเลยจ้า
<laughs>
สุดยอด
รบกวนให้แม่เชิญชวนลูกค้าหลายๆคนมาออกรถให้แหน่แม่
จ้ามาออกรถอยู่ภูมิเจริญนะจ้า พนักงานกับมีแต่คนสวยๆสุดยอด
<laughs> หุ่นก็สวยเนาะแม่เนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอบคุณค่ะ
คนแก่สวยจ้าจ้า